สวัสดีค่ะ วันนี้คิตตี้จะพาทุกคนไปกินร้านชาวเลค่ะ อยู่จังหวัด ปทุมธานีนะคะ อยู่ข้างๆวัดประชุมราษฎร์นะคะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ นี่นะจ๊ะ ตอนนี้เราอยู่เส้นลำลูกกานะคะ เดี๋ยวเราเห็นวัดแล้วนะคะ นี่ค่ะขวามือนะคะจะเป็นพระองค์ใหญ่ ๆนะคะ เราจะเลี้ยวเข้าไปในซอยนี้เลยจ้า นี่ซอยเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย โอเค ไปกันเลย เดี๋ยวเราไปกลับรถก่อนเลยจ้า เราก็อยู่ที่ร้านชาวเลซีฟู้ดกันเลยนะคะ นี่เดี๋ยวเราไปเลือกดูกันเลยค่ะ เออ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงร้านชาวเลแล้วนะคะ นี่จ้าเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยค่ะว่าเป็นยังไง ตอนนี้นะคะก็จะมีแต่อาหารสดๆนะคะ ร้านนี้คือถูกใจชาวจังหวัดปทุมมากเลยค่ะ เพราะว่าจะมีแต่ของสดๆนะคะ นี่จ้าอย่างนี้นะคะ กุ้งเป็นๆนะคะ โลละสามร้อยเจ็ดสิบนะคะ แล้วก็จะมีกุ้งล็อบสเตอร์ค่ะ นี่จ้าแล้วก็มีปูนะคะ นี่ จ้า อันนี้คือ ลูกชาวเลซีฟู้ดนะคะ อยู่คลองหกค่ะ นี่ค่ะ เชเด นี่จ้ากุ้งล็อบสเตอร์ตัวใหญ่มากเลย ส่วนด้านหน้าก็จะเป็น นี่ค่ะ หอยนางรมนะคะสองกระปุกร้อยอย่างถูกเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูเขาย่างเลยนะคะ เราซื้อมาแล้ว นี่จ้า นี่จ้าเราเขาให้ย่างอยู่นะจ้านี่ เป็นๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมกันที่บ้านเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่เขาห้ามถอดแมสนะคะ ไปกันเลย ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมที่บ้านกันเลย อันนี้คือบอกผิดนะคะว่าเป็นลูกชาวเลซีฟู้ดค่ะ อันนี้คือเจ้าของนะคะ คือเจ้าของพูดจาดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวคิตตี้ไปไปชิมกันก่อนนะคะ ไปกันเลยค่ะ ไปชิมที่บ้านกันเลย นี่นี่คือเจ้าของนะคะ นี่ตัวเป็นๆเลยจ้า เดี๋ยวเราไปชิมที่บ้านกันเลย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ นี่เราถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยมีอะไรบ้าง นี่จ้า อันนี้นะคะ เป็นกุ้งสดจ้า กุ้งแม่น้ำ โอ้ แล้วก็ นี่จ้า ราคาไม่แพงค่ะ แล้วก็อันนี้ หอยนางรมจ้า เห็นลูกใหญ่เต็มๆ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยว่ามันอร่อยแค่ไหน อื้อหือดูมันกุ้งเยิ้มๆจ้า น้ำจิ้มยังไม่ได้แกะเลย เดี๋ยวเราค่อยไปตัดต่อเอาโอ้ย แกะยากจังวะ
แกะได้ไหม
เอาใหม่กัน
จะได้กินไหมนะ อืม
เดี๋ยวเราแกะหัวกุ้งก่อน เนี่ยร้านเนี้ยคือเขาแบบมันดีตรงนี้แหละเขาชอบแบบนี้ คือแบบมันไม่ได้เยอะมันเลยขนาด
อืมอืม
นั้น เนี่ยโอ้ยมันกุ้งแบบ ก็ อือห
อื้อหื
ื
อ
อ ตัวกุ้งเลยนะ
วางเองลืมเอง <laughs> กุ้งมีไข่เนี่ย
อืม อุ้ยไข่อย่างเยอะอะทุกคน นี่
ไอ้ชโน
นี่จ้ะ
เนาะเอาก็ได้นะ
โอ้ยยั่ว อือหือ
ขอตัวกินดีกว่า
ขอตัวกินก่อนนะคะ บ๊ายบายก็จะขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ